สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่องอลิชาแนลแล้วนะคะวันนี้จะมาทำกำไลอันนี้นะคะ สองอันนี้ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่คือกำไลทองนะคะ
อันนี้ที่เราจะทำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันดับแรกทำอะไรคะ
อันดับแรกเราต้องตัดเส้นอันนี้นะคะให้ได้เจ็ดสิบเซนประมาณสามเส้นนะคะ
มีสีอะไรมั่งคะ
มีสี ชมพูค่ะ แล้วก็สีเทาแล้วก็สีม่วง นี่นะคะน้องไอก็ตัดได้แล้วค่ะ สามสามเส้นเจ็ดสิบเซนรวมกันก็เป็น เก้าเส้นนะคะ นี่เยอะมาก
แล้วเขาก็ให้พับครึ่ง
พับครึ่ง ทำให้ตรงกัน ทำให้ตรงกัน
เอาแค่พอประมาณก็ได้ค่ะ แล้วก็มัดปมตรงนี้
นี่
มัดปมตรงนี้นะที่แม่ดูในตัวอย่างมัดปมตรงนี้
มันยังไงอ่ะ
เดี๋ยวแม่มัดให้แบบนี้นะคะ
โอเคค่ะ นี่แล้วก็มัดปมได้แล้วนะคะ
ต่อไปทำอะไรต่อคะ
ถักเปียคู่กับอันนี้ค่ะ
อันนี้ก่อนไหม เพราะว่าอันนี้มันอันใหญ่กว่า มันจะถักง่ายกว่านะ
ไม่ใช่อันนี้มันต้องคู่กับเส้นสีอันนี้
อ๋อ ถักยังไงคะ
แล้วก็ต้องเอาอันนี้
แยกสีก่อน ต้องแยกสีอันนี้ก่อน
แยกยังไง เออมันแยกแล้วเราก็ถักอย่างนี้ลงไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวน้องไอซ์ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวน้องไอซ์ให้ดูนะคะ
สักครู่นะคะ เดี๋ยวขอตัวไปถักก่อน
นี่นะคะเราก็ร้อยเสร็จแล้วนะคะ สวยไหมสวยไหม
ใครเป็นคนร้อย
แม่ค่ะ
ใช้เวลานานมากร้อยเหนื่อยมาก
ชั่วโมงหนึ่งร้องนะคะร้อยในห้องน้องเลยมันร้อนมันไม่มีพัดลมก็เลยมาร้อยในห้องพ่อห้องแม่มัดปมเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาตัดตรงนี้กัน นี่ ตังไก ก็ อันนี้ ครับ นี่ได้แล้วทุกคน เป็นยุ่ยๆอย่างนี้เลย
เราก็ตกแต่งใช่ไหมคะต่อไป
ใช่ค่ะ นี่ต้องเหลือไว้ด้วยนะ เหลือไว้ตกแต่งอันนี้ตา มาตกแต่งกันเลย เราจะจับคู่ก่อน นี่ เห็นไหมทุกคนแล้วก็จะใส่สีม่วง กลายเป็นเพชรอย่างนี้นะ นี่นะคะเสร็จแล้ว อันแรกที่เราจะใส่คือ สีม่วงอันนี้นะคะ นี่ ใส่เลย ใส่ตรงไหนดีนะ
ตรงกลาง
มันมาใส่ได้หลายอันนะ
ตรงกลางเลยลูกเริ่มจากตรงกลางก่อนเพราะว่ามันเป็นจุดเด่นไง
มันเป็นอันใหญ่สุดแล้วมันก็เป็น
เพชร
สวยๆตรงนี้ อ้าว ถอนไม่ได้ แต่ตรงกลางเปลี่ยนแล้วนะคะ แล้วก็ข้างๆข้างๆจะใส่หัวใจอันนี้มีข้อความอยู่ เป็นภาษาอังกฤษ นี่ ใส่เลย ตรงไหนดีตรง ตรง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 นี้ดีกว่าค่ะทุกคน ปึ๊บ นี่ ได้มาแล้ว อันที่สองใส่ ดอกไม้ ดอกไม้เอาไว้ตรงนี้ อืม นี่อย่างนี้เลย แล้วก็อีกอันหนึ่ง หนึ่งสองสามก็สี่หนึ่งสองสามสี่ อ่ะ
ได้ตกแต่งยังไงก็ได้ค่ะ
เราจะใส่อันนี้ มัดตรงนี้เลย เสร็จแล้ว สวยไหม ลองใส่กัน
แต่แม่ใส่ให้
นี่นะคะก็ใส่ได้แล้ว
ใหญ่มากเลยว่าของคนโต
แม่อย่าพูดอย่างนั้น หนูอุตส่าห์ตั้งใจทำคุณแม่
อืม
นี่
แล้วอันต่อไปคืออะไรคะ อันนี้ทำยังไงคะ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ